ปฏิบัติการตรวจค้นหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับการก่อสร้างถนนของหน่วยงานภาครัฐ 19 โครงการ รวมวงเงินกว่า 1,200 ล้านบาท ที่ 2 บริษัทรับเหมาก่อสร้างของกำนันนก ประกอบด้วยบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด และบริษัทปรวีกนกก่อสร้างจำกัด ที่เป็นคู่สัญญาจ้าง และอยู่ในอำนาจการตรวจสอบของ DSI กว่า 1 เดือน จนถึงวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบพฤติการและพยานหลักฐานน่าสงสัยหลายประการที่ทำให้เชื่อได้ว่าจะสามารถนำไปสู่การขยายผลเพื่อเอาผิดกับกลุ่มบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ โดยเฉพาะหลักฐานข้อมูลทางโทรศัพท์ที่ได้จากการตรวจค้นพิกัดต้องสงสัย 5 จุด ซึ่งพบว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับกำนันนกทำหน้าที่ในการดำเนินการจัดฮั้วประมูล
กลุ่มที่เขาค้นเนี่ยเป็นกลุ่มไม่ได้อยู่ในกลุ่มบริษัทแต่เป็นกลุ่มดำเนินการ เป็นผู้จัดการ เราเรียกว่าทางภาษาเนี่ยเขาเรียกว่าผู้จัดฮั้วครับ ผู้จัดฮั้วตามที่เข้าใจหนึ่งจะเป็นคนหาข้อมูลนะครับไปเอาข้อมูลในเรื่องของคนเสนอราคา คนซื้อซองนะครับ และจะทำหน้าที่ในการกีดกันไม่ให้มีการเข้าเสนอราคา และมีการตกลงราคาในเรื่องการให้ผลประโยชน์นะครับ ตอบแทนเพื่อจะไม่ให้เข้ามาเสนอราคา
หากพิจารณาจากคำแถลงความคืบหน้าการแกะรอยสืบสวนปมฮั้วประมูล ซึ่งแม้จะยังไม่สามารถระบุชี้ชัดถึงการเอาผิดบุคคล หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง หรือสนับสนุนการได้มาซึ่งงานก่อสร้างผ่านขั้นตอนต่างๆของบริษัทกำนันนกได้ แต่ข้อมูลที่ปรากฏก็ทำให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับขบวนการขายข้อมูลประมูลงานผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้างของกรมบัญชีกลาง ที่คอลัมน์หมายเลข 7 นำเสนอไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นและสอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนของ DSI
อย่างที่จากประสบการณ์ผมนะผมทำงานขนาดกลางๆอ่ะ500 ล้านบวกลบอย่างเงี้ยก็ขายข้อมูลกันประมาณ5 ล้านถึง10 ล้านนะ คนจัดฮั้วเนี่ยก็จะเป็นคนซื้อข้อมูลจะหาบริษัทไหนต้องการงานเนี่ยก็จะตกลงกันว่าจะจ่ายเท่าไหร่เพื่อให้ได้รายชื่อมานะฮะแล้วก็ไปคุยกันส่วนจะจัดฮั้วได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ซื้อรายชื่อมาก่อนจากเจ้าที่กรมบัญชีกลาง
สิ่งที่เราไปค้นเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการหาพิสูจน์หลักฐานหรือพิสูจน์ความผิดให้ได้ว่าคนที่เขาเข้าถึงข้อมูลและดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ผ่านโทรศัพท์เครื่องใด และกลุ่มที่เราไปค้นคือเป้าหมายสำคัญที่เราทำมาก่อนในคดีก่อน ซึ่งเป็นข้อมูลเดิมมันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราเห็นว่าข้อมูลใดๆต้องอยู่ในเบอร์นี้ครับ
ส่วนประเด็นความคืบหน้าการตรวจสอบโครงการก่อสร้างถนนจำนวน 2 โครงการรวมวงเงินเกิน 500 ล้านบาทซึ่งพบพิรุธในขั้นตอนการประกวดราคาจากการติดตามของคอลัมน์หมายเลข 7 พบว่าเวลานี้ทาง DSI ได้เรียกกลุ่มบริษัทที่เข้าร่วมการซื้อซองประมูลงานแต่เมื่อถึงวันที่ต้องยื่นเสนอราคากลับไม่ยื่นเพื่อแข่งขันเข้ามาให้ปากคำเกือบจะครบทั้ง 58 บริษัทแล้วซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งกลุ่มที่ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและถูกกันเป็นพยาน1คนรวมถึงกลุ่มบริษัทที่ไม่ให้ความร่วมมือซึ่งหลังจากนี้จะมีความคืบหน้าต่อไปคอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ